แสงเปลี่ยน mood บ้านก็เปลี่ยน เดิมทีไฟที่บ้านจะเป็นแสงเดียวนะคะ คือแสงขาว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดาวไลท์ที่บ้านให้มี 3 สีในหลอดเดียว สี Daylight สี Warm White และก็สี Cool White ก่อนจะทำอะไรกับไฟอย่าลืมสับคัทเอาท์ลงก่อน และวิธีงัดดาวไลท์ให้ฝ้าไม่พังก็คือการแงะเบาๆให้เห็นว่าสปริงของดาวไลท์อยู่ตรงไหน จากนั้นให้เลือกเอียงข้างใดข้างหนึ่งและสอดมือเข้าไปกดสปริงเพื่อไม่ให้งัดฝ้าและค่อยเอาออกทีละข้าง อย่าดึงดาวไลท์ออกพร้อมกันทั้งสองข้าง ไม่งั้นตัวสปริงงัดฝ้าพังแน่นอน จากนั้นก็ทำการเอาดาวไลท์อันเก่าออก จะพบว่ามีไฟบ้านอยู่ 2 เส้น จากนั้นก็เอาดาวไลท์อันใหม่เสียบเข้าไปได้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้ดาวไลท์รุ่นใหม่ๆ เขาเป็นแบบกิ๊บล็อกแล้วนะ แค่กดตัวกิ๊บแล้วเสียบสายไฟเข้าไปคือเสร็จเลย เสียบรูไหนก็ได้ด้วยนะ ง่ายมาก แล้ววิธีใส่คืนก็คือใส่ทีละข้าง ใส่ไปหนึ่งข้างเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเอานิ้วอีกข้างดันสปริงข้างที่เหลือ ตัวสปริงก็จะยึดกับฝ้าพอดี จัดแต่งความตรงนิดหน่อยก็คือเสร็จเลย เห็นไหมเปลี่ยนไฟง่ายมากแล้วคือ mood บ้านเปลี่ยนไปเลย ซึ่งอันเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ 3 สีเลยนะ เดี๋ยวเทียบทั้ง 3 สีให้ดู ให้คนละอารมณ์เลย แสงเปลี่ยนทำให้ mood บ้านเปลี่ยนจริงๆ